สวัสดีครับ Master Certified Used Car นะครับวันนี้ก็มีรถสวยๆเข้าใหม่นะครับ มาแนะนำอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ ที่ลูกค้าถามหากันมาเยอะนะครับ Nissan X-Trail นะครับคันนี้เป็นตัว 2.0V ขับ 4 นะครับโดยคันนี้ผลิต 15 จดปี 2016 นะครับและเป็นสีดำนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ คันนี้นะครับก็เพิ่งเข้ามาใหม่เลยสภาพสวยนะครับเดี๋ยวผมพาดูนะครับ สภาพรอบคันนะฮะ ดูกันที่ไฟหน้าก่อนเลยนะครับ ไฟหน้านะครับ ขาวใสเลยนะครับ ผมไม่มีขุ่นนะครับ ก็เป็นไฟแบบ มี daylight นะครับ ติดมาให้ด้วยนะครับ ผมกระจังหน้านะครับ ก็เป็นโครเมียมดูเงางามเรียบร้อยมากๆนะครับ คันนี้นะครับก็สภาพสีนะครับ รอบคันสวยงามนะครับล้อแม็กนะครับ ก็เป็นล้อแม็กเดิมๆนะครับ ของเดิมติดจากโรงงานมาเลยนะครับ ผม ไฟเลี้ยวนะครับ มีที่กระจกมองข้างติดมาให้ด้วยนะครับ ก็คันนี้นะครับ กล้องรอบคันนะครับ คันนี้มีกล้องให้รอบคันนะครับสำหรับตัว 2.0V คันนี้นะครับ มือจับประตูเป็นโครเมียมทั้ง 4 บานเลยนะครับ สภาพสีรอบคันเงางามเรียบร้อยมากๆนะครับคันนี้ มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็มีโลโก้ติดมาให้ครบๆเลยนะครับ ผมก็ไฟนะครับโคมไฟใสปิ๊งเลยนะครับ ไม่มีขุ่นกันนะครับ ผม ด้านหลังนะครับ สภาพเรียบร้อยมากนะครับ ก็เซ็นเซอร์กันชนมีติดมาให้นะครับ คันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สภาพสีนะครับเงางามอย่างที่เห็นกันเลยนะครับ ผม มาดูด้านในกันบ้างนะครับ ด้านในนะครับ ก็เป็นหนังสีดำนะครับ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยนะครับ ผมกระจกข้างนะครับ ก็เป็นแบบปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ คันนี้นะครับก็ฝาหลังนะครับ เปิดท้ายแบบไฟฟ้านะครับ มีโหมด Eco Mode นะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับพวงมาลัยนะครับ ก็เป็นพวงมาลัยหนังนะครับ เป็นแบบ multifunction นะครับ ก็สามารถควบคุมเครื่องเสียงได้มี cruise control นะครับ คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 163,000 กว่ากิโลนะครับพวงมาลัยไม่มีร่องไม่มีขาดนะครับผม วิทยุหน้าจอเดิมๆจากโรงงานนะครับ มี navigator กล้องถอยกล้องรอบคันนะครับผมที่เสียบ USB เกียร์ออโต้นะครับ มีมาให้ครบๆนะครับคันนี้ เบาะนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำสภาพใหม่เลยนะฮะก็ตัวเบาะนะครับ ไม่มีทรุดตัวไม่มีล้มไม่มีขาดนะครับ เป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้านะครับ ด้านหลังนะครับ ก็มีแอร์ตอนหลังมาให้นะครับ ภายในด้านหลังเนี่ยนะครับ ก็กว้างขวางนะครับ นั่งสบายนะครับ ตัวเบาะเนี่ย ก็ยังสามารถใช้งานกันได้อีกยาวๆนะครับ เบาะหลังแถวที่3นะครับ ก็สภาพใหม่นะครับ สวยเลยนะครับคันนี้นะครับ ก็ลูกค้าท่านใดที่หากันอยู่นะครับ ลองรีบตัดสินใจดูนะครับ รถมาเร็วไปเร็วนะครับ ราคานะครับคันนี้อยู่ที่ 499,000 บาทนะครับ ถูกมากนะครับคันนี้ตัวรถนะครับก็รับประกันเลขไมล์แท้ไม่มีชนหนักจมน้ำนะครับ เป็นบริษัทในเครือของมิลเลนเนียมมอเตอร์กรุ๊ปนะครับผมลูกค้าสบายใจได้เลยนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ nissan X-Trail คันนี้นะครับ ก็รีบตัดสินใจดูนะครับ นานๆมีเข้ามาทีนะครับ ก็ จะขายออกเร็วนะครับ เพราะสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ ก็สามารถโทรติดต่อเข้ามาได้ครับ ที่เบอร์ 0659844133 ครับ